สุริยน
ลองนึกภาพตามผมนะครับ กลางเวทีใหญ่ ๆ เลยมีไฟสปอตไลท์ส่องลงมาที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ไม่ได้มีวงดนตรีหรือแดนเซอร์อะไรเยอะแยะนะฮะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยมีแค่ไมโครโฟนตัวเดียว กับสายตาคนดูในฮอลล์เป็นร้อย แล้วก็ อีกเป็นแสนๆที่ดูผ่านจอ คือเขาไม่ได้มาจากค่ายใหญ่ ไม่ได้มีข่าวอะไรเลย แต่ว่าเขากำลังจะทำให้ทุกคนแบบต้องหยุดฟัง ด้วยความตั้งใจที่อยากจะร้องเพลงให้ทุกคนมีความสุขจริง ๆ นะครับ วันนี้แหละครับเราจะมาคุยกันให้ลึกๆเลย ถึงปรากฏการณ์ของนักร้องเด็กคนนี้ ที่ไม่ใช่แค่ดังนะฮะ แต่กำลังสร้างแรงกระเพื่อมสำคัญ แล้วก็อาจจะ ช่วยให้วงการเพลงลูกทุ่งไทยเรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเลยก็ได้
ใช่ค่ะ คือแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่ง ชื่อว่าเสียงเด็กบนเวทีใหญ่ การคืนชีวิตให้เพลงลูกทุ่ง ซึ่งบทความนี้จะพาเราไปดูเบื้องหลังความสำเร็จ แล้วก็ผลกระทบต่างๆ ที่ตามมาค่ะ
ครับเป้าหมายเราวันนี้ก็จะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เสียงเขามันจับใจคนฟังขนาดนั้น แล้วปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคม หรือวงการเพลงบ้านเราตอนนี้บ้าง แล้วมันมีความหมายยังไงกับคนฟังในยุคที่อะไรๆก็เร็วไปหมดเนาะ เอาละครับ มาเริ่มคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนแรก ๆนะครับ มันก็น่าทึ่งนะ การที่เด็กคนหนึ่งขึ้นเวทีใหญ่ ๆ แล้วแบบสะกดคนดูได้ มันเหมือน เป็นการตั้งคำถามกับวงการลูกทุ่งเลย ว่าจริง ๆ แล้วความไพเราะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันคือเทคนิคสุดยอด ลูกคอเป็นชั้นๆ หรือว่ามันคือความรู้สึกจริง ๆ ที่ออกมาจากใจ ผ่านเสียงซื่อๆอะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเราตามดูเขามาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นพัฒนาการชัดเจนเลย จากตอนแรกที่อาจจะยังดูเกรงๆนิดนึง ยืนนิ่งๆ ร้องตามโน้ตเป๊ะๆ ก็ค่อยๆ โตมาเป็นคนที่เริ่ม เหมือนเป็นเจ้าของเพลงมากขึ้น กล้าที่จะหายใจไปกับอารมณ์เพลงอะค่ะ ไม่ใช่แค่หายใจตามเทคนิคที่ซ้อมมาเป๊ะๆ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้สำคัญนะคะ มันเหมือนกับว่าศิลปินไม่ได้แค่ร้องให้เราฟัง แต่เขากำลังใช้เสียงของตัวเอง เปิดประตูเชิญให้เราเข้าไปในโลกของเพลงนั้นๆ ไปสัมผัสเรื่องราวความรู้สึกจริง ๆ ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องเสียงนี่แหละครับ ที่บทวิเคราะห์เขาบอกว่ามันพิเศษ คือไม่ใช่แค่เสียงดีเสียงใสหรือร้องตรงคีย์นะ แต่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า character เสียงที่เด่น และที่สำคัญคือมันมีส่วนผสมของความจริงอยู่ในนั้นด้วย เอ๊ะ ฟังดูอาจจะนามธรรมไปนิดนึงครับ ไอ้คำว่าความจริงในเสียงร้องเนี่ยมันคือยังไงเหรอครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือคำว่า character เสียงก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเสียงเนาะที่ทำให้เราจำได้ ส่วนความจริงในที่นี้คือ ไม่ใช่แค่ร้องไม่เพี้ยนนะคะ แต่มันคือความรู้สึกที่เชื่อได้ว่ามันออกมาจากข้างในจริง ๆ ลักษณะเด่นๆที่เขาพูดถึงก็คือ 1. การใช้น้ำหนักคำที่พอดีพอดีอะค่ะ ไม่เน้นจนเกินไปแต่ก็ไม่ปล่อยผ่าน แต่ละคำที่ร้องออกมาเหมือนถูกชั่งมาแล้ว 2. คือจังหวะการเว้นวรรคหายใจ ที่ไม่ได้เป๊ะตามตำรา แต่หายใจตามความรู้สึก เหมือนเวลาเราคุยกันจริง ๆ ค่ะ เวลาเราเศร้า เราดีใจ จังหวะหายใจก็ต่างกันไปเนาะ การร้องแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เพลงมันสื่อสารได้ แม้จะยืนร้องนิ่ง ๆ ไม่มี production อะไรช่วยเลย เพราะแสงที่ส่งออกมาจริง ๆ มันคือความซื่อตรงในการเล่าเรื่องผ่านเสียงเขานั่นเองค่ะ
โห การให้น้ำหนักคำ มันเหมือนดึงเอาศิลปะการเล่าเรื่องแบบไทยๆกลับมาเลยนะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาก็น่าทึ่งตรงที่มันไปโดนใจคนฟังหลายกลุ่มมาก
ใช่เลยค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก ปกติเพลงหนึ่งศิลปินคนหนึ่งก็จะมีแฟนคลับเฉพาะกลุ่มใช่ไหมคะ แต่น้องคนนี้กลับสร้างปรากฏการณ์ที่เพลงเข้าไปอยู่ในใจคนสองรุ่นเลย ที่อาจจะฟังเพลงต่างกันสุดๆ รุ่นแรกคือรุ่นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ที่ฟังแล้วเหมือนได้ย้อนวันวาน ได้ยินสำเนียง ภาษาทำนองที่คุ้นเคย มันเหมือนปลอบใจอบอุ่นที่หายไปนานค่ะ
อืมหืม แล้วอีกรุ่นล่ะครับ รุ่นลูก รุ่นหลาน ที่อาจจะโตมากับเพลงป๊อปแรปทำไมเขาถึงมาสนใจเพลงลูกทุ่งง่าย ๆ แบบนี้ได้
นี่แหละค่ะความน่าสนใจที่ 2 คือสำหรับคนรุ่นใหม่ เพลงของน้องอาจจะไม่ได้ให้ feel ย้อนอดีต แต่ให้ประสบการณ์อีกแบบ คือการค้นพบเสน่ห์ของความเรียบง่าย ในยุคที่อะไรๆมันซับซ้อนวุ่นวายไปหมดเนาะการได้ฟังเพลงทำนองชัดๆคำตรงๆ ภาษาไทยสวยๆ มันเหมือนได้พักผ่อนทางอารมณ์ และที่สำคัญคือ มันทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมต่อกับรากเหง้าวัฒนธรรมตัวเองได้ง่ายขึ้น ผ่านเพลงที่ไม่ต้องตีความเยอะ ถ้าเราไปดูตามโซเชียลนะคะ จะเห็นคอมเมนต์แนวๆนี้เยอะเลย เพลงที่น้องร้องมันเป็นมากกว่าแค่ความบันเทิงนะ แต่มันกลายเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ ให้คนได้มาพักใจ แล้วที่สำคัญกว่านั้นน่ะมันยังเป็นเหมือนสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนต่างวัยได้ดีมากๆ
การเชื่อมคนต่างวัยด้วยเพลงนี่ภาพสวยงามมากเลยนะครับ แสดงว่าพลังของปรากฏการณ์นี้ มันไปไกลกว่าแค่ความชื่นชมตัวนักร้องแล้วล่ะ มันกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปในวงกว้างทำให้คนหันกลับมามอง มาทบทวนคุณค่าเชิงวัฒนธรรมของลูกทุ่งกันมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบเชิงวัฒนธรรมนี่เห็นได้ชัด จับต้องได้หลายอย่างเลย อย่างในบทวิเคราะห์เขาก็ยกตัวอย่างโรงเรียนบางแห่ง เอากรณีของน้องไปเป็น case study ในวิชาดนตรีไทยร่วมสมัยเลยนะ เพื่อให้นักเรียนเห็นว่า เออ ดนตรีไทยลูกทุ่งไม่ได้เก่าไม่ได้น่าเบื่อ แต่ปรับตัวสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้
แล้วในมุมของอุตสาหกรรมเพลงโดยตรงล่ะครับ มันส่งสัญญาณหรือสร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้ค่ายเพลง คนเบื้องหลังบ้างไหมครับ
ในมุมอุตสาหกรรมก็มีผลที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ บทวิเคราะห์เขาชี้ว่า ความสำเร็จของน้องเนี่ยทำให้หลายค่ายหลายโปรดิวเซอร์เริ่มหันกลับมาตั้งคำถามกับการสร้างศิลปินแบบเดิมๆ ที่อาจจะเน้นภาพลักษณ์จัดจ้าน ดนตรีซับซ้อน เทคนิคการร้องที่ต้องโชว์เยอะๆ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนเป็นบทเรียนหรือกรณีศึกษาสำคัญเลย ที่บอกว่าบางทีความเป็นธรรมชาติ กับการสื่อสารความรู้สึกออกไปตรงๆ อย่างจริงใจเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เข้าถึงใจคนฟังได้มากกว่าการปรุงแต่งตามสูตรสำเร็จ หรือลูกเล่นเทคนิคหวือหวาอย่างเดียวก็ได้นะคะ
หมายความว่าค่ายเพลงอาจจะต้องปรับมุมมองในการหาหรือปั้นศิลปินรุ่นใหม่เลย
มีแนวโน้มไปทางนั้นค่ะ คือเริ่มมองว่าศิลปินไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกอย่าง ไม่ต้องร้องได้ทุกแนวเทคนิคแพรวๆเสมอไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่าอาจจะเป็นเสน่ห์เฉพาะตัว กับความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้สึก ให้คนฟังเชื่อและคล้อยตามได้ อันนี้มันก็ท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าศิลปินต้องปั้น ต้องสร้าง ต้องเติมเยอะๆ แต่กลับชี้ให้เห็นว่าบางทีการดึงความเป็นตัวตนของศิลปินออกมาให้ชัดที่สุด อาจจะเป็นทางลัดเข้าถึงใจคนฟังได้เร็วกว่า และยั่งยืนกว่าก็ได้ เป็นการบอกว่าศิลปินรุ่นใหม่ ไม่ต้องวิ่งตามเทรนด์ฉูดฉาดเสมอไป แต่อาจจะต้องหาวิธีวิ่งเข้าหาแก่นแท้ของการสื่อสารด้วยเสียงเพลง และหัวใจของผู้ฟังให้เจอค่ะ
แน่นอนว่าเส้นทางที่ดูเหมือนจะดีงาม ความสำเร็จที่มาเร็วแบบนี้ มันก็ต้องมีความท้าทายซ่อนอยู่เนาะ โดยเฉพาะยุคโซเชียลที่อะไรอะไรก็ไว ยอดวิวยอดแชร์ที่พุ่งๆเนี่ย มันก็พาเสียงวิจารณ์ หรือความเห็นต่างๆ นานามาถึงตัวศิลปินได้เร็วเหมือนกัน ตรงนี้น้องเขารับมือกับมันยังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้ก็เป็นอีกจุดที่บทวิเคราะห์ให้ความสนใจค่ะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะที่น่าชื่นชมเกินวัยมากๆ คือแทนที่จะเข้าไปตอบโต้คอมเมนต์ลบๆ หรือพยายามอธิบายแก้ต่างทุกเรื่องนะคะ น้องเขากับทีมงานเลือกใช้วิธีที่ต่างออกไป คือใช้ผลงานกับเวทีการแสดงครั้งต่อไปเป็นคำตอบ เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเอง ปล่อยให้เสียงร้องการแสดงที่มีคุณภาพ พูดแทนตัวเองไปเลย ซึ่งมันดูสง่างาม แล้วก็ได้ผลดีในระยะยาวด้วยค่ะ
อืม การเลือกที่จะไม่โต้ตอบ แต่ใช้ผลงานพิสูจน์ตัวเองนี่ต้องอาศัยความนิ่งความเข้าใจพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองลึกลงไปอีกบทวิเคราะห์ยังชี้ให้เห็นถึงหลักการหรือแกนยึดที่น่าจะอยู่เบื้องหลังความนิ่งตรงนี้ด้วย สรุปได้เป็น 3 ข้อหลักๆนะคะ คือ 1. การเคารพผู้ฟัง อันนี้เห็นชัดจากการมีวินัยซ้อม เตรียมตัวดีที่สุดก่อนขึ้นเวทีทุกครั้ง เพื่อให้การแสดงมีคุณภาพกับคนที่รอฟัง 2. การเคารพบทเพลง คือให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดเนื้อหาอารมณ์เพลงเป็นหลัก พูดน้อยร้องมาก ให้เพลงมันทำงานของมันเอง และ 3. การเคารพตัวเอง คือ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกแก่นแท้ตัวเอง ไม่ฝืน ไม่ยัดเยียดเทคนิคเพื่อโชว์ แต่กล้าใช้ความเรียบง่าย หรือแม้กระทั่งความเงียบ การเว้นวรรคเพื่อสร้างผลทางอารมณ์ที่เหมาะกับเพลงนั้นๆ หลักการ 3 ข้อเนี้ยนะคะ ที่เป็นเหมือนกรอบป้องกันและเข็มทิศนำทางให้น้องเขาก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ
การเคารพผู้ฟัง เคารพเพลง เคารพตัวเอง เป็นหลักคิดที่เรียบง่าย ฟังสรุปมาทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยว่า ปรากฏการณ์นี้มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องดัง หรือการแจ้งเกิดของศิลปินคนหนึ่งจริง
ถูกต้องเลยค่ะ และบทวิเคราะห์เขาสรุปแก่นแท้ของสิ่งที่น้องคนนี้กำลังมอบให้กับวงการและสังคมไทยไว้น่าสนใจมาก ด้วยคำว่าการกลับบ้านค่ะ ซึ่งมีความหมายซ้อนอยู่หลายชั้นเลย
ๆ การกลับบ้าน ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันหมายถึงอะไรบ้าง
ค่ะในมิติแรกนะคะ คือน้องเขาพาผู้ฟังกลับบ้าน กลับไปสู่บ้านแห่งความทรงจำเก่าๆที่อบอุ่น ผ่านเพลงที่คุ้นเคย หรือเพลงใหม่ที่ใช้ภาษาทำนองเรียบง่าย สัมผัสใจทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกับอดีตกับรากเหง้าตัวเอง มิติที่ 2 คือเขาอาจจะกำลังพาศิลปิน ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่ากลับบ้าน กลับไปสู่บ้านแห่งความจริงใจในการทำงาน เตือนใจว่าแก่นแท้ของการเป็นนักร้องคือการสื่อสารความรู้สึก ไม่ใช่แค่แข่งเทคนิค และมิติที่ 3 ซึ่งสำคัญที่สุด คือเขาอาจจะกำลังพาเพลงลูกทุ่ง กลับบ้าน กลับไปสู่จุดเริ่มต้น ความหมายดั้งเดิมของมัน คือการเป็นเพลงของชีวิตของคนธรรมดา ร้องให้คนไทยยิ้มได้ ปลอบใจได้ทำให้คนทั่วไปรู้สึก อยากร้องเพลงอีกครั้ง ไม่ว่าจะร้องคาราโอเกะกับเพื่อน ร้องกับครอบครัว หรือฮัมเพลงตอนทำงาน มันคือการทำให้เพลงกลับมามีชีวิตชีวาในวิถีชีวิตคนจริง ๆ หรือรายการประกวดเท่านั้นค่ะ
โอ้โห คำว่ากลับบ้านนี่ความหมายลึกซึ้ง ครอบคลุมหลายมิติมากเลยนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไมปรากฏการณ์นี้ถึงพิเศษกว่าแค่กระแสนิยมชั่วคราว สรุปแล้วประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็มีตั้งแต่พลังของความจริงใจ ความซื่อตรงในการถ่ายทอดเพลงที่มัน ทะลุกำแพงเทคนิค production ไปได้ ความสามารถของเพลงในการเป็นสะพานเชื่อมความรู้สึก ความเข้าใจระหว่างคนต่างวัย ผลกระทบต่อมุมมองทางวัฒนธรรม ทำให้เห็นคุณค่ารากเหง้า และก็ส่งผลต่อทิศทางอุตสาหกรรมดนตรีที่อาจจะต้องกลับมาเน้นความเป็นธรรมชาติมากขึ้น รวมถึงแนวคิดเรื่องการกลับบ้านสู่แก่นแท้ของเพลง ของศิลปินของผู้ฟังเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มีประโยคนึงในบทวิเคราะห์ที่คิดว่าสรุปได้คมคายชวนคิดต่อมาก เขาเขียนไว้ว่า เสียงที่เติบโตอย่างซื่อตรง ไม่ด้วยแค่พาเพลงติดชาร์ต แต่จะค่อยๆ พาเพลงกลับไปอยู่ในชีวิตของผู้คน ซึ่งมันสะท้อนเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ยั่งยืน มีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขยอดวิว มันคือการทำให้ดนตรีกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันจริง ๆ
เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังมากครับ พาเพลงกลับไปอยู่ในชีวิต และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราอยากจะชวนผู้ฟังทุกท่านลองนำกลับไปคิดกันต่อนะครับว่าปรากฏการณ์เสียงเด็กบนเวทีใหญ่ที่เราคุยกันวันนี้ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงพวกเรา เกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนในยุคนี้กำลังโหยหาจริง ๆ จากงานศิลปะจากเสียงดนตรีท่ามกลางโลกที่ข้อมูลสิ่งเร้ามันเยอะแยะไปหมด ความต้องการความจริงแท้ ความรู้สึกเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งแบบนี้ มันจะกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของความคิดสร้างสรรค์ในด้านอื่น ๆ นอกเหนือจากวงการเพลงต่อไปอีกหรือเปล่า นี่คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าติดตามแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปนะครับ